สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ แล้วก็อยู่ใน channel ของ
Meena Puppy Show ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราเป็นแขกรับเชิญนะคะ ดังที่สัญญาไว้ในคลิป รีวิวสลามของ
สลามของพอชมค่ะ
เรานะคะ ใน channel ของพอชมโชว์นะคะ บอกว่าเราสลามของเรานะคะ จะมารีวิวใน channel ของมีนานะคะ ค่ะ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ มาดูกันเลย สลามนะคะของเราจะ มีสีม่วงนะคะ มาดูกันเลย นี่นะคะกระปุกเล็กๆตรงนี้นะคะ จะเป็นน้ำยาค่ะ นี่นะคะ
เห็นยังคะน้ำยา
ค่ะ
มันเขียนว่าน้ำยาเนาะ
แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสติกเกอร์ของร้านพี่หวายนะคะ
แท็กเป็นแบบว่าเป็น
สติกเกอร์ค่ะ
สัญลักษณ์นะคะ เป็นสัญลักษณ์
แล้วก็ตรงนี้นะคะ เขียนว่าคำเตือน ห้ามรับประทานนะคะ เล่นเสร็จแล้วล้างมือให้สะอาดค่ะ นี่นะ แล้วก็มีตรงนี้นะคะ รับประกันโดยร้านชวาค่ะ ก็ตรงนี้นะคะก็จะเขียนว่าสะท้อนแสงเลยนะ โอเคค่ะเดี๋ยวมาบีบเลยเออไม่ใช่จิ้ม
ค่ะ
นี่นะคะ แป๊บหนึ่งเนาะ เอาออกมาเล่นกันเลยนะคะ นี่นะคะจะเป็นออกสีแบบ ม่วงมุกนะคะ
ขออนุญาตจิ้มหน่อยได้ไหมคะ
ได้
ดูภายในกล้องมันอาจจะดูสีฟ้าๆม่วงๆหน่อยอันชันหน่อยนะคะ แต่ดูข้างนอกมันแบบม่วงมากนะคะ
สีสวยมาก สวยมากเลยนะคะ
แต่ในกล้องก็สวยนะ <laughs> นี่ทำไปทั้งหมดสี่มือนะคะ
เรามายืดกันเลยนะคะ
เออเดี๋ยวมองมันไม่เห็น
นี่ยืดยืด
เดี๋ยวขอจับกล้องก่อนนะคะ ชึบ
กลิ่นของเจ้าอันนี้นะคะ เราไม่ได้บอกในคลิปนะ แต่เรามาบอกในคลิปนี้ค่ะ มันเหมือนปีโป้รสองุ่นเลยนะ
แผ่ให้ดูเลยค่ะ
โอเคค่ะ เรามายืดกันเลย แผ่ได้บางมากๆเลย ใส่มากๆเลยนะคะ
ดูตรงตูดสิคะ
แผ่ได้บางมาก แล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ สลามของพี่หวาย แล้วก็กระปุกแค่นี้นะคะ คุ้มมากๆ ได้เยอะมากๆเลยนะ
จำราคาได้ป่ะคะ
จำไม่ได้ค่ะ นี่นะ
<laughs> ประมาณร้อยกว่าเลยนะคะ แต่ว่าก็สมกับร้อยบาทนะคะ
ใช่ค่ะ นี่โอ้ในกล้องนะคะ มันก็อาจจะเป็นสีแบบแปลกๆหน่อยๆ แต่ในกล้อง เอ้ยแต่ในกล้องมันอาจจะแบบ
สีฟ้าฟ้าอันชันหน่อยนะคะเนี่ย
ฟ้าๆหน่อยเนาะใช่ แต่ความจริงมันม่วงแบบสวยมากๆเลยนะคะ
ม่วงแบบ <laughs> เนี่ย ก็นะคะเดี๋ยว ขออนุญาตดูเจ้าน้ำยาหน่อยนะคะ
น้ำยาหน่อย
นี่ก็นะคะก็
เป็นน้ำยากันเหลวนะคะ หรือว่าใครทำสลามแล้วก็ใส่น้ำยานี้ลงไปได้
นี่นะคะ
แต่มันจะได้น้อยนะคะ
โอเค
แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ
ก็น้ำยานี้นะคะแถมมากับสลามที่เราซื้อมาเลย
ใช่ ยืดมากๆเลย เห็นไหม
โอเคค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูใหม่
โอเคค่ะเห็นยังคะ
ค่ะ มาจิ้มต่อกันเลยนะคะ จิ้มก็ฟินมากๆเลย
ไม่ยืดให้ดูนะคะ
เดี๋ยวให้มีนาแผ่เลย ยืดเลยนะคะ
เอ๊ะติดกล้องมองอะไรไม่เห็นเลยติดกล้องมองอะไรไม่เห็นเลยอะก็นะคะวันนี้มีนาพ่อชมขอลาไปก่อนนะคะ
อันนี้ค่ะจะเป็นสลามของมีนานะคะ สำหรับวันนี้
โอเคค่ะลาไปก่อนบ๊ายบายแห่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 ลา แห่ ติดมือบ๊ายบาย